พี่น้องครับ ณ เวลานี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าครับ ยังอยู่กลางน้ำอยู่ครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดครับ เหยื่อกะปู ได้ปลาหน่อยหนึ่ง ปลามองนี่ ปลามอง พี่ครับ ปลาติดเบ็ด พี่ครับ ปลาติดเบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ประมาณ น่าจะประมาณโลกว่าหรอกครับ เกือบ 2 โลหรอกครับ อยู่กลางน้ำพี่น้อง นี่ครับ ใส่เบ็ดอยู่ ใส่เบ็ดผึ่งเดียว ยามเบ็ดผึ่งเดียวนะครับ เสียบเหยื่อ เสียบเหยื่อกะปูไว้ ไป นี่ครับ เหยื่อกะปูอยู่ในนี้ ครับ มายามมอง ยามมองได้น้อยเดียว มัน 6 โมงกว่าแล้วครับ ตอนนี้ครับ เป็นวันเสาร์ วันเสาร์นะครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ ยังลุยน้ำ ลุยน้ำใส่เบ็ดหาปลาอยู่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ๋ยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กลางน้ำอยู่ครับ กว่าสิฮอดพุ้น ถึงฝั่งเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ นี่ครับ กว่าสิถึงฝั่งมูลของนี่แล้วครับเนาะ เกือบเครื่องโตครับ ประมาณเลื่อยเข่า เลื่อยเข่านะครับ จูหำน้อยเดียว <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องครับ หาใส่เบ็ดยามแลงครับพี่น้อง นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับนี่ครับ หน้าน้ำก็หาปูหาปลาเนาะครับพี่น้องครับ ปลาก็มัดใส่ถุงกระเป๋าไว้นี่นะ นี่ ไปนำ ดากไปนำ ถุงแยงพี่น้อง บรรยากาศ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากิน นี่ก็เริ่มมืดนะครับ เริ่มมืดแล้ว ฟ้าก็เริ่มอยู่ทางพุ้น ปาบปาบมาบมาบอยู่ ฟ้าก็ได้ จะสิตกบ่ตกดอก บ่ได้กรีดยางมานี่มันอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกคู่มื้อคู่คืน แต่ยามใดเราสิเซา น้ำก็ท่วม ก็หาอยู่หากินนี่ล่ะ ใส่มองใส่เบ็ดไป พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ครับ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาพุ้น ฟ้าเริ่มมาบๆอยู่พุ้น จะสิตกยามใดดอก ขวบเก่าพุ้นบ่จัก มันคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ลางเทื่อก็ตี 1 ตี 2 นี่ก็สิยามมองต่อ นี่ครับพี่น้อง มอง นี่ก็จะสิได้บ่ได้ดอก มันก็ยามลงมานั่นหน่อยหนึ่ง โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามให้นำครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ